พอได้อยู่ สวัสดีครับวันนี้ตั้งแต่รถเสร็จมาเรายังไม่ได้ พาไปดูเลยว่ามันขับเป็นยังไงนะ ก็จริงๆแล้วมันก็ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่า พาไปออกกำลังกายหน่อยแล้วกัน ว่า วิ่งเป็นยังไงนะครับกับคันนี้ไปดูกัน นี่คือถ้าจังหวะซิทคอมสตาร์ทไม่ติดนี่โคตรฮานะ เฮ้ยโอเคอยู่ นี่ก็ทำเกียร์จากพี่ยามาแล้วนะครับแล้วก็จูนกับพี่เบิร์ด ว่าคันเร่งมันแรงมาหน่อยวะ เดี๋ยวต้องไปเอาลงอีกสักหน่อย โอ้ยโหจอดชิดเหลือเกิน ขยับใหม่ดีกว่า มันก็พอได้นะแล้วก็ประกอบเครื่องมาใหม่ ก็ฝากติดตามด้วยครับว่าคันนี้โปรเจกต์จะเป็นยังไงมั่งแต่ว่า จริงๆเราก็คิดว่าเราจะเอาไปเที่ยวนะ แต่พอเราคิดว่าเราจะเอาไปเที่ยวปุ๊บโหวินเวินแม่ลงแม่แรงเข้ายกสอง ปวดหัว อาจต้องรอสักพักหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีอาวุธอะไรเลยพอมันไม่มีอาวุธอะไรเลยแล้วเนี่ย ความยากของมันคือถ้ามันติดคนเดียวมันก็จะเหนื่อยเดี๋ยวดูอัตราเร่งก่อนว่าประมาณไหนแต่เดี๋ยวรอให้ความร้อนขึ้นก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ให้ดูอัตราเร่งแล้วก็การต่อเกียร์ก่อนแล้วกันว่า ต่อเป็นอย่างไร ครับ นี่คือโหมด E เลยนะ อ่ะจะได้ไหม เพราะจริงๆก็ใกล้เกียร์เดิมเลยนะ แต่เกียร์มันค่อนเข้าค่อนข้างแรงอ่ะถ้าพูดตามความจริง โอ้โหนี่ไงตูดโยกเลย พอได้อยู่ อ่าดูอัตราเร่งกันแต่ว่ามันได้นิดเดียวนะ เพราะรถเยอะมากตอนเช้าเรายังไม่สามารถหาช่องได้ เอาจริงจังหวะลากผมว่ามันต้องใช้แมนนวล เพราะไม่งั้นแม่งไม่รู้เรื่องเลย พอได้อยู่ สเต็ปขำๆสองร้อยห้าสิบม้าน่าจะมี คือ ส่วนตัวผมนะ ระหว่างดีเซลกับเบนซิน ถ้าเป็น modify เนี่ยผมชอบใช้ดีเซลมากกว่า เพราะว่าอย่างตัวเนี้ย เท่าที่ลองอัตราการประหยัดน้ำมันมาแล้วกัน ทำเครื่องทั้งตัวนะ ลูกก้านข้อฝา อยู่มาสิบสามสิบสี่โลลิตร คือเราอ่ะไม่ได้กดตลอด เพราะว่าตอนใช้งานเราก็ใช้รอบพันสองพันสามสองพันห้าอะไรเงี้ย ไม่ได้กดตลอดมันก็ไม่ได้กินเท่าไหร่ถูกปะหัวฉีดเราเล็กด้วยเป็นหัวฉีดแบบเก้าสิบเจ็ดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเทียบเป็นเบนซินที่ผ่านการ modify มา ส่วนตัวที่เคยขับมานะ รู้สึกว่ามันยังไม่ไม่เข้าใกล้สิบโลลิตรเลย มันไปแบบแปดเก้า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าดีเซลอ่ะยังยังประหยัดกว่า แล้วก็เรื่อง torque เรื่อง คือพอใช้งานประจำวันอ่ะ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แรงม้า มันก็คือแรงบิดที่มันจะต้อง เออตอบสนองการใช้งานเราแบบเออก็ไหลไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ย เพราะว่าหนึ่งคือแรงม้าคุณไม่ได้ขับรอบแบบปลายๆตลอดหรอก ซึ่งผมตัวผมเองผมก็ไม่ได้ขับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชอบดีเซลมากกว่า แต่ก็พยายามทำดีเซลให้มันไม่มีควันอยู่ นะ นี่เมื่อกี้เห็นแบบทด test กันเนี่ยคือกรองมันตันเรายังไม่ได้เปลี่ยนกรองเลย แล้วก็ ยังไม่ได้ไล่น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องใหม่ คือเอามา test กันก่อนแล้วก็นี่กะกะว่าจะจอดประมาณนึงเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งไปไอ้นี่มาไง เพิ่งหมดไปกับ เอ อี ไปอะไรอย่างงี้มันก็ต้องใช้เวลาในการฟาร์มตังค์นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ